สนับสนุนโดยสบู่ฟอกผิวขาววิงซ้แล้วงามจริงผู้ญิงไซไลายผู้ไส,ส้ไซตตึมลองไซบังจากภาคหนึ่งทำไปดีคือว่าอมขีม้มาพูดสนาโลดสนเจอที่ต่อเบอร์โทรต,ตามหน้าจออาชิโกบิวตี้ปขายเครื่องสมางตามกระแสที่กำลังมาแห้งทุกชนิดเป็นผู้หญิงย่าทำโตเซยกระเทยมาสิง,งามกว่าคันยังงามยาล้อสาไปโลดนฮานาะชิโกยาบำรุงทำเยา่าขี้หน้า,ข,นาขาวและนมใหญ่กับมี่หมดสนเจอที่ต่อเบอร์โทรในหน้าจอ งามนี้ก็เป็นงามฝนซึ่งก็คือหูหูกันดีสภาพเส้นทางบ้านเฮานี่โคตรชิบหายเลยตอนนี้ทางเขาบ้านเขาไพ่และบ้านหนองโบ่เมื่อบักสั้นแขวงบริคมไส้สภาพเส้นทางตอนนี้แม่งโคตรลำบากสุดๆเบิังจากสภาพเส้นทางสมมติว่กากำลังโคตรขี่แล้วฟ้าไปขี้นี่เฮาพลาดล้มขี้ตาะชงเหลือก็เหือกางทางคักๆในวันสุดวันที่18เดือน9 2015ที่ประเทศลาวต้องมีเหตุการณ์ที่สุดแสนแสบดากเกิดขึ้นในสายทางดังกล่าวเมื่อรถบรรทุกพุกลากรที่เป็นอนาคตของชาติเสื้อขาดน้ำขี้โต้โอ้ยจังแม่าทางดีเนาะดีจแท้ mất u giang mất mất giang phủ เห็นบอกความลำบากของเด็กน้อยที่ต้องอาศัยเส้นทางสายดังเก่าวไปโหเฮ่นนะอุ้ยเววมาแล้วกูสูนแท้มาสิแม้ทางนี่ยังไม่หลบเท่เบิ้งบรรดาน้องๆไปโหเฮ่นมีท่านแล้วยังมาเสือเขิงเบอร์นี้อาจจะแม้่าแต่เท่นั้นเลยกับตามเหตุการณ์นี้ยังมีความน่าประทับเจอแฝงอยู่เห็นความสมัรู้ของน้องๆซอยกันยูรถจนพิษจากที่ตกและน้องๆที่น้อยกว่ายูที่แถวทั้นภาคก็ภาคกันโด้วยความดีเจอจนหนาตกเห็นแล้วก็ประทับเจอเว้ยโอ๊ดเอาเด้อสูงสามเฮ็ดจบได้ไปเจ้าไปไหนและกลับมาสร้างสรรค์พัฒนาบ้านเกิดตัวเองเบิ้อนนี่่กูหววังา หัวใหญ่ขึ้นมาแล้วสิเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีสแตลบ้านโกเมืองกินคืออยู่ในหนังเนาะเธิเนลเลิกก็เอาเจอซอยฟฝ้าเฮ่นเฝ้าใหญ่ฟฝ้าจบฟฝ้าได้เป็นนายแล้วกลับมาสร้างสาสเตอร์เมื้อนี้สิเป็นเนเลิกก็สร้างมันสู้ๆมีคำหยาบและหุ่นแห่งกู้ฆ่าก็ขอตีละกาดสาตลบโนบสามบาทก้าบขออภัยไว้หน้าบ่อนมีคนที่เบิ้งคลิปนี้จนจบหวังว่าท่านสิไซตปุ่มไลค์ปุ่มแชร์เพือเป็นประโยชน์พบกับผู้ไทยนิวส์ได้ไม่ต่อต่อไปขอขอบเจอท่านสมมาตรติดตามคลิปใหม่ของพอาได้ทางยูน่าสตูดิโอ